ฮะ ว้าฮ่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 าฮิฮิฮ่าฮ่า ฮ่าสิ่งประดิษฐ์ของข้าพร้อมแล้ว
ดูเหมือนช่องนี้จะต้องการฮีโร่คนใหม่ซะแล้ว พร้อมกับการดวลงานฝีมือกันหรือยัง และนี่คือหน้ากากของฉัน เอ้าแซมหายไปไหนแล้ว อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไมนายถึงต้องการห้องทำงานของฉัน
โอ้ตื่นเต้นจังพี่สุชาติ พี่ทำหน้ากากเท่ๆแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ หน้ากากของแซมเทียบไม่ติดเลย พี่สุชาติช่วยสาธิตวิธีให้เราดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ เดี๋ยวทำให้ดูเอง ไงครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำหน้ากากที่เท่สุดๆไปเลยล่ะ
น่าจะเรียกมันว่าหน้ากากซุปเปอร์ไฮดรอลิกแห่งออปติมัสพรามนะพี่สุชาติ
อืม ก็ได้ หน้ากากไฮดรอลิกแห่งซุปเปอร์ อะไรนะ อืม ฉันลืมแล้วอ่ะแซมมี่ ตั้งชื่อง่ายๆหน่อยสิ
อืมฉันจะคิดระหว่างที่ตัดชิ้นส่วนพวกนี้แล้วกัน
เราต้องทำให้กระดาษลังพวกนี้มีความยืดหยุ่นขึ้น เอาล่ะ แล้วก็ติดมันเข้าด้วยกัน และขั้นตอนสุดท้าย
ฉันขอติดตามขั้นตอน แล้วตอนนี้พี่กำลังทำอะไรเหรอ
เรากำลังทำส่วนบนของหน้ากาก แต่ฉันขอเรียกมันว่าหมวกกันน็อกแล้วกัน
แล้วนี่กล่องอะไรอ่ะ ปกติซูจะบอกรายละเอียดเวลาเธอทำด้วยนะ
นายไม่เชื่อใจฉันเหรอ นี่คือชิ้นส่วนพิเศษที่จะช่วยขึ้นรูปหมวกไงล่ะ
เทคโนโลยีใหม่เหรอ แล้วได้มาจากไหนล่ะ
จากอวกาศนะสิ แต่ว่านะแซมมี่เก่งมาก ทันเวลาพอดีเลย
ฉันทันเวลาเสมอแหละ แถมซูก็ไม่ได้ช่วยฉันด้วยนะ
จริงเหรอ แล้วทำไมฉันเห็นซูเดินถือกระดาษลังไปด้วยล่ะ
โอ้ยตะเถนตกสู่ ความลับแตกแล้ว
ฉันไม่ถือหรอกถ้ามีนักทำงานฝีมือสองคนช่วย
ความจริงฉันต้องเตรียมพร้อมน่ะ
สำหรับอะไรล่ะแซมมี่ ไปตีกลุ่มดีเซปติคอนงั้นเหรอ
ใช่ ฉันวางแผนไว้แล้ว แต่ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้ เพราะถ้าพี่เป็นหนึ่งในกลุ่มดิเซปติคอนด้วยล่ะ
อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละแซมมี่ แล้วนายคิดว่าฉันรู้วิธีเจ๋งๆพวกนี้มาจากไหนล่ะ
ตายแล้ว ไม่คิดเลยว่าภัยจะใกล้ตัวขนาดนี้
<laughs> ท่าทางแซมมี่จะเครียดซะแล้วสิ และระหว่างนี้ฉันจะทำส่วนฐานของหมวก มาทำส่วนสุดท้ายที่จะเอาไว้ปิดด้านบนของหมวกกัน
พี่สุชาติรู้เรื่องน่ารู้สนุกสนุกอะไรบ้างไหม
แล้วเธออยากรู้เรื่องอะไรล่ะ
งั้นเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับหมวกกันน็อกหน่อยเซ
อืม เคยเห็นรูปที่พวกไวกิ้งใส่หมวกที่มีเขาบนหัวกันไหม
เคยสิ มันดูโหดสุดๆเลย
นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดล่ะ ความจริงพวกไวกิ้งไม่ได้สวมหมวกอะไรทั้งนั้น และเขาก็เป็นอะไรที่เกะกะในการต่อสู้ ดังนั้นฉันเลยจะไม่ติดไว้บนหมวกของฉัน เดี๋ยวเราจะมาตั้งกลไกไฮดรอลิกไฟฟ้ากัน
พี่สุชาติไฮดรอลิกไฟฟ้าคืออะไรเหรอ
<laughs> ซูเตือนฉันแล้วว่าเธอน่ะใจร้อนแต่ไม่คิดว่าจะเป็นมากขนาดนี้นะ
มันคือความกระหายในความรู้ไงล่ะฉันเป็นเมือกวัยเติบโตนะ
เอาล่ะเอาล่ะเธอเห็นตะข่ายนี้ไหมคิดว่าตกแต่งเป็นยังไงบ้าง
ดูไฮเทคมากฉันชอบนะพี่สุชาตินี่หัวเร็วดีจริงๆ
ขอบใจนะแซมและนี่คือชิ้นส่วนไฟฟ้าที่ฉันกำลังจะพูดถึงไง
ฉันรู้ว่ามันคือไฟหน้ากากเราจะมีไฟด้วย
ใช่แล้วเราต้องติดไฟ แอล อี ดี ไว้ตรงนี้แซมมี่ช่วยเอาหัวบักกรีมาให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราจะต้องใช้แล้ว
ไม่มีปัญหาแค่อย่าเพิ่งทำวงจรไฟฟ้าโดยไม่มีฉันแล้วกัน
แซมฉันทำส่วนนี้จะเสร็จแล้วนะเธอจะมาหรือยังเนี่ย ก็ได้งั้นผมจะสาธิตวิธีการต่อไฟให้ดูอย่าลืมขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำขั้นตอนนี้ให้นะครับตรงนี้เราก็มีแบตเตอรี่และปุ่มสวิตช์เราจะเชื่อมต่อมันเข้ากับชุดไฟ แอล อี ดี โดยใช้สายไฟ
ฉันมาแล้วนี่ไงฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ไม่เลยฉันแค่วางสายไฟให้เข้าที่และตอนนี้ก็กำลังจะเชื่อมมันเข้าด้วยกันน่ะ
ฟังนะฉันรู้ว่าพี่รู้ดีเกี่ยวกับการออกแบบแต่
ฉันเดาว่าเธอมีไอเดียดีๆใช่ไหมไหนลองว่ามาสิ
ฉันว่าหน้ากากมันต้องมีกระจกป้องกันฉันจะไปหามาเอง
แจ่มเลยงั้นเธอตัดมันให้ด้วยเลยได้ไหม
ได้สิฉันจะขอให้ซูช่วยเธอชอบตัดอยู่แล้ว
<laughs> ซูอยากได้เวลาทบทวนบทเรียนแต่ฉันว่าตอนนี้แผนก็คงล่มหมดแล้วทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับและกดไลค์ให้วิดีโอพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับงานฝีมือใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
พี่เก่งจริงๆไม่สงสัยเลยว่าทำไมซูถึงเชื่อใจพี่
ขอบใจนะแซมมี่ฉันปลื้มมากเลย
ฉันตัดกระดาษลังมาให้เพิ่มแถมยังงอมันมาให้เราด้วยนะ
นี่เธอเลิกขี้เกียจได้แล้วเหรอ
จะขี้เกียจได้ไงเพราะฉันมีภารกิจสำคัญในการพิทักษ์โลกใบนี้
จากใครละนั่น
จากเหล่าดิเซปติคอนไงล่ะและฉันก็คิดอะไรออกแล้ว
เป็นคำตอบที่ร้ายกาจจริงๆแล้วเธอคิดอะไรออกล่ะ
เราต้องตัดวงจรไฟฟ้าให้สิ้นซาก
ตัดทำไมหรอฉันตามไม่ทันที่เธอพูด
ไม่เข้าใจเหรอว่าเหล่าดิเซปติคอนชาร์จพลังไม่ได้และในที่สุดก็จะพังลง
แล้วถ้าพวกมันมีพลังโซล่าล่ะ
โอ๊ยตะเถนตกฉันลืมคิดข้อนั้นไปเลยงั้นเราต้องตัดวงจรในตอนกลางคืน
แซมมี่ดีเซปติคอนรอมชอมกับฝ่ายออโตบอทและกลับไปดาวไซเบอร์ตรอนตั้งนานแล้วนะ
เชื่อจริงๆเหรอว่าพวกเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วพี่สุชาตินี่ไร้เดียงสาจริงๆหรือว่าพี่เป็นพวกเขา <gasps> ฉันคิดแล้วไม่ผิด
ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าระบบของเราจะใช้หลักการการทำงานแบบไฮดรอลิกเราจะใช้น้ำและสลิงนี้ในการเปิดหมวกขึ้น และอาร์คิมิดิสเป็นคนแรกที่ค้นพบคุณสมบัติของของเหลว ซึ่งประโยคยอดฮิตของเขาคือยูเรกาขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่น้ำล้นออกมาจากอ่างในขณะที่เขาหย่อนตัวลงไป ผมจะติดตั้งองค์ประกอบหลักของระบบนั่นคือสลิงมันทำหน้าที่ดันฝาครอบ
พี่สุชาติฉันว่าพี่ทำชิ้นส่วนของพี่หายนะ
นี่จะจับผิดกันหรือไงแซมมี่ นี่ไม่ใช่ของฉันสักหน่อยแต่เป็นของงานฝีมือเราต่างหากชิ้นส่วนตัวฉันอยู่ครบพอดี
โอเคโอเคดิเซปติคอนสุชาติฉันจะแกล้งทำเป็นเชื่อแล้วกัน
<laughs> ก็ได้และฉันก็ต้องทำงานนี้ให้เสร็จเธอจะช่วยฉันได้ไหมฉันต้องตัดชิ้นส่วนในการตกแต่งจากกระดาษลังน่ะ
ได้แน่นอน การตกแต่งและกระดาษลังเป็นงานที่ฉันถนัดอยู่แล้ว
ตอนนี้ผมต้องใช้น้ำ แต่ระวังกระดาษด้วยนะครับ มันอาจจะโดนน้ำเสียหายได้ เรามาเติมน้ำในระบบของเรากัน ด้วยวิธีนี้มันจะทำงานแบบไฮดรอลิก เราได้ติดตั้งท่อที่เป็นส่วนประกอบหลักของระบบไฮดรอลิกไว้แล้ว น้ำก็จะเคลื่อนตัวผ่านมันไปแล้วไปดันลูกสูบของสลิง
I'm the bad guy.
แซมมี่ ว้าว ความจริงเธอคือดีเซปติคอนนั่นเอง เธอหลอกฉันนี่
ฉันไม่ได้เป็นสักหน่อยพี่สุชาติ ฉันแค่เอาชิ้นส่วนมาติดแล้วก็เต้นดูเท่านั้นเอง
โอเค งั้นมาต่อกันเถอะ ว่าแต่ทำไมฉันไม่เชื่อใจเธอนะ เจ้าดีเซปติคอน
ไม่นะพี่สุชาติ ฉันเป็นแค่เมือก ไม่ใช่ดิเซปติคอน
ไม่รู้สิ ฉันว่าดีเซปติคอนนะ เพราะปกติแซมเมือกมุ้งมิ้งจะไม่ยุ่งกับงานฝีมือเสมอ เอาล่ะ เธอต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วล่ะว่าเธอไม่ได้ถูกครอบงำจากหุ่นยนต์
ดูนี่ฉันตัดกระดาษลังอยู่ แล้วก็ยุ่งกับงานฝีมือมากๆเลยด้วย
อืม ก็น่าเชื่อถืออยู่นะ แต่ฉันก็ยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่
ได้เลย ถ้างั้น เจ้าแห่งเวทมนต์การตกแต่งมาแล้ว โอ้มาลึกกึกกึย พี่สุชาติเปิดสิ ฮ่าฮ่าชอบลายไฟนี้ไหม
ว้าว มันเจ๋งสุดๆเลยแซม
ยังไม่หมดนะ เอาแว่นตาสุดยอดนี้ไปสิ
อืม ก็ได้ สีฟ้านี่เข้ากับการตกแต่งเป๊ะเลย โอเคแซม ฉันมั่นใจแล้วว่าเธอไม่ใช่ดีเซปติคอนแน่นอน
ว่าแต่สูย้ำฉันเอาไว้ว่าให้ย้ำพี่สุชาติให้ได้ว่า
แซม เข้าเรื่องสักทีเถอะ
เอาล่ะทุกคน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วงานฝีมือของเราจะส่งตรงถึงบ้านคุณ
ดูนี่สิแซม ฉันก็ทำเวทมนต์ให้งานฝีมือได้เหมือนกัน เห็นไหม ความจริงฉันทำได้หลายสไตล์เลยล่ะ อยากดูเพิ่มไหมล่ะ งั้นดูนี่นะ
ได้ยินเสียงนั้นไหม ฉันว่าเราถูกโจมตีแล้ว
แซม เธอขวางทางฉันอยู่นะ
ฉันจะปกป้องพี่สุชาติเอง
เออ ฉันงงไปหมดแล้ว เธอจะปกป้องฉันจากอะไรหรอ
จากดิเซปติคอนไง พี่ไม่ได้ยินเสียงพวกมันหรอ
ไม่อะ แต่ดูเหมือนว่าศัตรูของเธอจะไม่ได้อัดจาระบีในเครื่องนะ นั่นหมายความว่าเธอก็คงจะจัดการพวกมันได้ง่ายๆระหว่างที่ฉันทำงานนี้ให้เสร็จ
แปลกจัง ฉันคิดว่าปัญหาเรื่องดิเซปติคอนถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้วซะอีก
ฉันก็ว่างั้นแหละแซมมี่ แล้วทำไมเธอถึงกังวลอีกล่ะ
ก็ฉันได้ยินเสียงหุ่นยนต์จริงๆนะสิ อืม แปลกแฮะ
ทุกอย่างเสร็จแล้ว ลองดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน
ซูซี่ลองใส่หมวกกันน็อกสุดเท่นี้สิ เร็วเข้า
โอเค ผมฉันคงเสียทรง แต่ก็ไม่เป็นไร
ระวังนะ ซู เธอพร้อมสำหรับแฟชั่นโชว์ทรานส์ฟอร์เมอร์หรือยัง
ว้าว เจ๋งไปเลย ไหนดูซิว่ามัน work แค่ไหน
ให้ตายสิเธอเป็นดีเซปติคอนปลอมตัวมาตลอดเลยเหรอ
<laughs> ใช่ ตลกจริงๆเลยที่เห็นเธอคอยมองหาพวกมันตลอดเวลา
<laughs>
พี่สุชาติ ฉันจะไม่ยกโทษเรื่องที่พี่อำฉัน เอาล่ะ ฉันจะพยายามมียอดไลค์มากถึง ห้าพัน ไลค์เลยนะ บ๊ายบายครับทุกคน